โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานล่าสุดนะครับ ถือเป็น Masterpiece อีกหนึ่งคันเลยทีเดียวสำหรับชุดแต่ง Grand Touring นะครับ ให้กับเจ้า XADV 750 นี่ สีเทาลัมโบ ใส่ชุดอะไรก็หล่อ นี่ครับ อ้าว ดูเต็มๆก่อน ดูชุดแต่งเต็มๆรอบคันของเขาซะก่อน นี่เลยครับ เน้นของพรีเมียมเช่นเคย นะ แล้วก็จัดใส่ปิ๊บอลูมิเนียม 3 ใบ พร้อมกับอุปกรณ์ป้องกันรอบคัน ชุดสปอตไลท์ อ้าว ใส่ รายละเอียดนะครับสำหรับชุด Grand Touring ชุดนี้เนี่ย เราจับยัดอะไรใส่เข้าไปบ้าง เรามาไล่เรียงกันดูนิดนึงครับพี่ก้างเชิญ อย่างแรกเลยที่ทำให้หน้าตาเขาดูเปลี่ยนไปแบบเห็นชัดๆเลยก็คือชุดการ์ดไฟหน้านะครับ การ์ดไฟหน้าชุดนี้เป็นงานของ SRC นะครับ เป็นอลูมิเนียมเลเซอร์ตัดเข้ารูปให้อย่างดีเข้าไปดูใกล้นิดนึง ในส่วนของตัวการ์ดไฟหน้านะครับของ SRC เขาจะแบ่งออกเป็น3ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนที่1นะครับที่ติดอยู่กับด้าน หลังไมค์นะครับ ส่วนที่ 2 คือตัว กาดที่ครอบกับชุดไฟหน้า ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเป็น Quick Release ก็คือสามารถที่จะปลด ปลดปลดนะครับ 6 จุดนี้โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือเพราะเขาเป็นจุกยางมาให้ แต่ถามว่า ถ้าขี่ๆไปแล้วมันจะหลุดเองได้ไหมเป็นไปแทบไม่ได้เลยนะ ถ้าไม่มีคนมาแกล้งดึงออกแบบ ดึงเกือบหลุดนี่ฮะ เป็นจุกแต่มีตุ้มนะครับ ก็หนาอยู่มันก็ต้องออกแรงนะ แต่ไม่ต้องใช้เครื่องมือเพื่อให้ง่ายต่อการทำความสะอาดชุดไฟหน้า แล้วก็ชิ้นที่ 3 ก็คือชิ้นที่อยู่ใต้คางตัวนี้ฮะ นี่ เมื่อมีการ์ดไฟหน้า SRC แล้วนะครับ ชุดต่อมาก็คือเป็น Crash Bar Crash Bar ตัวนี้เป็นงานของ SRC อีกเช่นกันนะครับ สีเงินผลิตจากสแตนเลส นี่ครับ วัสดุเป็นสแตนเลสนะ ถ้าเป็นสีดำทรงเดียวกันหน้าตาเหมือนกันเลย แต่เป็นสีดำนั้นเป็นวัสดุจากเหล็กนะครับนี่ฮะ SRC เขาจะให้ประกับกันสไลด์มานะครับ หนึ่งคู่ติดข้างหนึ่งแบบนี้ นี่เลยเข้ารูปแล้วก็จุด เชื่อมระหว่างนะครับ จุดต่อกันระหว่างฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ยเขาจะให้บูทมาเพื่อจะเสริมความแข็งแรงให้ตัว crash bar เนี่ยมันแข็งแรงในตัวมันเองนะครับ นี่เลย ในส่วนของตัว crash bar เวลาถ้าติดตั้งกันเองเนี่ยลูกค้าเพื่อนๆสั่งไปติดตั้งกันเองเนี่ยอาจจะต้องใช้อะไรใช้พลังกันนิดนึงแล้วก็เล็งกันหน่อยนึงนะครับ จุดสำคัญในส่วนของการติดตั้งก็คือจุด ใต้ท้องน็อตบริเวณชิ้นเนี้ยฮะต้องคอยระวังนิดหนึ่งนะว่าเวลาถ้าเราใส่เอียงหรือใส่ผิดองศาเนี่ยมันอาจจะทำให้เกลียวน็อตบริเวณนี้ฮะเกลียวน็อตที่รถเนี่ยนะครับรูดได้ต้องระวังนิดหนึ่งอ่ะ ถัดมาครับก็จะเป็นชุดไฟสปอตไลท์ลูกค้าเลือกใช้ชุดบนนะครับเป็นชุดไฟเปีย LP 530ชุดล่างนะครับส่องไกลนะครับแล้วก็เน้นสว่างนะครับเป็นตัว 2000 ซีรีส์เล็กติดตั้งอยู่บนชุดบังโคลนนะครับข้อดีของการติดตั้ง นะครับแล้วก็เราใส่อะแดปเตอร์ให้เรียบร้อยแล้วข้อดีของการติดตั้งชุดบังโคลนเนี่ยนะครับที่บังโคลนมันทำให้เวลาเราเลี้ยวรถนะครับแสงมันจะไปตาม นะฮะแสงมันจะไปตามแบบนี้นั่นเอง โอเค นะครับเกือบลืมขึ้นมาครับก็จะเป็นชุด มีการ์ดไฟหน้าแล้วอันนี้เป็นการ์ดไฟเลี้ยวนะครับการ์ดไฟเลี้ยวก็เป็นงานของ SRC อีกเช่นกัน นี่ครับติดตั้งให้เรียบร้อยแบบนี้เลย อ่ะ กล้องเกือบลืมตัวกล้องนะครับกล้องตัวนี้เป็นกล้องรุ่น ของยี่ห้อ Mio นะครับรุ่น Miviue M760D นะครับซึ่งเป็นที่นิยมสำหรับงานพรีเมียมแล้วก็ผู้ที่ต้องการความละเอียดนะครับ ตัวกล้อง Mio เนี่ยถ้าใครอยากดูรีวิวแบบเจาะลึกมันจะมาพร้อมชุดกล้องหน้าและชุดกล้องหลังแล้วก็กล่องอุปกรณ์ control ของเขาเลยทั้งเซตอุปกรณ์มาตรฐานของเขาเลยใครที่อยากดูรีวิวเจาะลึกนะครับสำหรับกล้องหน้ากล้องหลัง Mio นะครับทักเข้ามาได้สอบถามเข้ามาได้เดี๋ยวผมส่งลิงก์รีวิวต่างหากให้อีกทีนึง อ้าวพูดถึงกล้องพูดถึงไฟไปแล้วทีนี้มันมาถึงชุดอุปกรณ์ control นะครับตัวบาร์ลูกค้าเลือกใช้ 2 จุดเลยนะครับจุดที่ 1 ก็คือบาร์หลังชิลบริเวณนี้ครับเป็นงานของ SRC แล้ว Panther เราทำเป็นอะแดปเตอร์มาวางไว้ให้แบบนี้เลยนะจุดที่ 2 เป็นบาร์ตรงบริเวณ ตุ๊กตาแฮนด์นะครับ Panther เราทำตรงรุ่นให้แบบนี้ นะครับเมื่อมี บาร์กลางแฮนด์เป็น smart bar แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะติดตั้งอุปกรณ์ได้ นี่ครับ ติดตั้งอุปกรณ์ตัวนี้เราแต่งสวิตช์ไป 2 ชุดนะครับชุดที่ 1 เป็นสวิตช์สำหรับ control สปอตไลท์ชุดที่ 2 เป็นสวิตช์สำหรับ control เรื่องของแตรคันนี้มีแตรแต่งด้วยนะครับคันนี้นะแล้วเราทำเป็น switching ให้เลือกใช้แตรเดี๋ยวมาดูกัน ด้านซ้ายมาทางนี้เป็นสวิตช์นะครับเราติดเท่ๆบริเวณนี้ให้มันอยู่ใกล้มือเป็นสวิตช์ของกล้องนะครับจริงๆแล้วกล้องหน้ากล้องหลัง Mio ตัวนี้นะครับหลังจากที่เราสตาร์ทเครื่องรถแล้วเนี่ยนะครับไม่ต้องไปกดปุ่มใดๆเลยเขาบันทึกของเขาเองอัตโนมัตินะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูทีละฟังก์ชันทีละเรื่องปึ๊บ ผมสตาร์ทรถก่อนนะ นี่ครับ เมื่อเราสตาร์ทรถแล้วเนี่ยนะครับ ตัวกล้องเขาจะทำงานปกติของเขาอัตโนมัติ นี่ครับ นะครับ สีน้ำเงินติด แบบนี้คือปกติ แต่สำหรับคนที่ใช้ Mio นะครับ มีจุดสังเกตอยู่จุดหนึ่ง ซึ่งเราทำรีวิวเจาะลึกให้ไปแล้วนะครับ ใครอยากดูรีวิวเจาะลึกทักมาได้เลยนะครับ ถ้ามีสัญญาณไฟสีแดงขึ้น ถ้ามีสัญญาณไฟสีแดงขึ้นนะครับ นั่นหมายความว่าอาจจะมีปัญหาที่สัญญาณกล้องหน้า หรืออาจจะมีปัญหาที่สัญญาณกล้องหลัง ซึ่งเราต้องเข้าไปดูในแอปนะครับ สามารถเช็คได้นะครับ หรืออาจจะต้องทำการ format card ใหม่สักครั้งหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นสถานะสีน้ำเงินขึ้นแบบนี้ถือว่าปกติ นะครับ ถัดมาครับเป็นสวิตช์แตร switching แตรให้เลือกใช้แตร ถามว่าทำไมให้เลือกใช้แตร เพราะเราอยากให้ใช้ประโยชน์ของแตรได้สูงสุดนะครับ แตรเบอร์1ก็คือแตรที่ติดมาจากโรงงานนะครับผมกดแตรเบอร์1ก่อนนะว่ามาแตรอยู่นี่ one two three นี่คือแตรเบอร์1นะครับ ผมกดมาที่เลข0ก็คือแตรว่าง กดก็จะไม่มีเสียงแตร อันนี้เอาไว้เวลาเราหัวร้อนก็กดแตรว่างไว้นะครับ จะได้กดแล้วไม่มีเสียงแตรนะ <laughs> ไม่ใช่ นี่นะครับ ถ้าเราออกถนนใหญ่อยู่กับพี่ๆรถบรรทุกเยอะๆนะครับ แตรเดิมเนี่ยมันไม่ได้ยินจริงๆนะครับ ใช้แตรแต่งนี่เลยเป็นของโบ๊ทแท้ๆนะครับ one two three นี่เลยนะครับผม ผมไปเลื่อนไปที่เบอร์1ก่อนเผื่อพลาด อย่างที่ย้ำนะครับว่าแตรแต่งแนะนำให้ใช้ไปที่ถนนใหญ่ เวลาเราออกทริปเดินทางและต้องการให้พี่ๆรถบรรทุกพี่ๆรถใหญ่ได้ยินเรานะครับ สวิตช์ไฟครับดวงที่1นะครับ แล้วก็สวิตช์ไฟดวงที่2นะครับ อย่างที่บอกครับแสงเหลืองตัว LP 530เนี่ยจะเป็นแสงเหลืองนะครับ ติดไว้เพื่อให้คนอื่นเนี่ยเห็นเราได้อย่างชัดเจน แล้วดู ถ้าเป็นรถยนต์มองจากกระจกหลังเนี่ยจะเห็นเลยว่ามอเตอร์ไซค์คันนี้เนี่ยเป็นรถบิ๊กไบค์มาแต่ไกลเลยทีเดียว ส่วนคู่ล่างเน้นเรื่องการยิงไฟแบบไกลๆ แล้วก็เห็นชัดๆ เน้นความสว่างส่องพื้นถนนนั่นเองนะครับผม นี่เลย ส่วนสวิตช์ตัวนี้ยังเว้นว่างไว้นะครับ เดี๋ยวอนาคตลูกค้าจะมาหาเติมอย่างอื่นอีกทีหนึ่งนะครับ แต่เขาชอบตัว body ของตัวสวิตช์ที่เราเลือกไว้ให้นั่นเองนะครับ ถัดมาตอนนี้ตะขอแขวนของตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเอาไว้แขวนถุงแกงวิซื้อจงซื้อโจ๊กซื้อกาแฟก็แขวนตรงนี้ได้เลยนี่ครับ อย่าเอาไปบรรทุกน้ำแข็ง อย่าเอาไปบรรทุกของหนักนะครับ ไว้เฉพาะถุงเบาๆนะ จุดนี้ ปึ๊บ เครื่องก่อนนะครับ ถัดมาถือว่าเป็นพระเอกของงานเอาก่อนถือพระเอกนะครับ พักเท้ากลาง Lightech นะครับพักเท้ากลาง Lightech ของแท้ตัวนี้ไม่มีไม่ได้ถ้าไม่มีแล้วมันจะยืนลำบากนะครับเวลาเราขับขี่รถเนี่ย XADV ถ้าเรายืนขี่แบบนี้เนี่ยมันไม่ถนัด นี่ครับ เราต้องยืนแบบนี้ครับ จึงจะถนัด นี่เลย นะครับออกแบบมาให้ขี่ง่ายแล้วก็เก็บพับง่ายด้วยขาสองข้างแบบนี้ โอเค ถัดมาถือเป็นพระเอกของงานนะครับในวันนี้ก็คือเป็น ชุดปี๊บอลูมิเนียม3ใบนะครับเป็นงานของ SHAD นะครับ ส่วนปี๊บข้างเนี่ยจะเป็นปี๊บข้างขนาด37ลิตรแบบเปิดข้างนะครับแล้วก็ปี๊บบนเนี่ยจะเป็น36ลิตรอันนี้ใส่ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับว่า36ลิตรใส่มันจะเซ็ตประมาณนี้นะครับจริงๆแล้วลูกค้าคันนี้เนี่ยอยากได้55ลิตรของกำลังมานะครับ55ลิตรกำลังมาความหนาของ55ลิตรก็จะประมาณนี้ความกว้างนะครับแต่เขาจะสูงกว่านะครับเดี๋ยวไว้55ลิตรมาเดี๋ยวทำรีวิวกันอีกรอบหนึ่งนะครับติดตั้งอยู่บน rack ท้ายทรง rack ท้ายศูนย์แท้นะครับ rack ท้ายศูนย์แท้นะครับสั่งตรงจาก Honda อิตาลีนี่ฮะ เราดูที่ปี๊บบนกันก่อน ตัวปี๊บบนเนี่ยนะครับ ปี๊บบนนะครับไม่ว่าจะเป็นปี๊บบนตอนนี้ SHAD มี3ขนาดคือ36 48 แล้วก็55นะครับ ระบบล็อกเหมือนกันวิธีการใช้เหมือนกันนะครับปลดล็อกครับ ปลดล็อกก่อนปึ๊บนะครับเปิดสลักขึ้นเพื่อที่จะเปิดฝา อันนี้36ใส่หมวกกันน็อกไม่ได้นะมันเป็นทรงแบนแบบนี้ครับ จะมีสายรั้งมาให้2ข้าง mark จุดสำหรับเจาะตัว เบาะพิงมาให้เรียบร้อยนะครับเวลาที่เราจะเอาตัว ปี๊บออกจากตัวถาดนะครับปลดสลักเรียบร้อยแล้วนะครับเราดึงตัวนี้ครับมือจับมันก็จะซ่อนอยู่ตรงนี้ครับเราดึงมือจับตัวนี้ลงมานี่ฮะ พอดึงมือจับลงมาปุ๊บเนี่ยมือจับตัวนี้เขาจะทำเอากุญแจออกก่อนก็จะดีนะ ปึ๊บเราดวกขึ้น มือจับตัวนี้เขาจะเป็นทำหน้าที่เป็นมือจับ หิ้วปี๊บไปในตัวเลยยกขึ้นแบบนี้ครับ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นขอเน้นย้ำนิดหนึ่งก่อนว่า ถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าเราบรรทุกของหนักก็พยายามอุ้มเขาดีกว่าจะได้ช่วยลดภาระของเจ้ามือจับของจุดนี้นี่ครับที่แบบนี้ได้เลย ถาดล็อก นะครับถาดล็อกเป็นถาดอลูมิเนียม นะเป็นงานของ SHAD จริงๆแล้วตัวปี๊บ SHAD เนี่ยเขาจะแถมถาดพลาสติกมาให้แต่ลูกค้าอยากได้เป็นถาดอลูมิเนียมมากกว่านะครับถาดอลูมิเนียมติดตั้งอยู่บนชิ้นงานอะแดปเตอร์ชิ้นนี้เรียกว่า adapter plate นะครับถ้าไม่มี adapter plate ของ Panther ตัวนี้เนี่ยการที่เราจะเอาชิ้นงานของ ถาด ของ SHAD ไปวางอยู่บน rack ตัวนี้เลยเนี่ยมันทำไม่ได้ นะมันทำไม่ได้เพราะรูมันจะไม่ตรงเลย เจาะยังไงก็เจาะไม่ได้เพราะเจาะลงไปมันก็จะไปเจอตัวสันของตัวตำแหน่งสันของ rack นะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้ยึดถาดไม่ได้นั่นเองจำเป็นจริงๆ ถ้าจะใช้ถาดอลูมิเนียมจำเป็นต้องใช้ adapter plate ตัวนี้นะครับ ติดตั้งเรียบร้อย ถ้าเราขี่แบบไม่มีปี๊บบนก็จะออกมาประมาณนี้
ลองดูก่อน
ลองดูครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย ทีนี้เรามาดูปี๊บข้าง ระบบล็อกจะคล้ายๆกับปี๊บบนนะ แต่สำหรับ SHAD จะไม่เหมือน GV ไม่เหมือน Kappa นะครับ เราจะเอาปี๊บข้างไปใส่ปี๊บบนใส่ไม่ได้ เพราะว่าเหลี่ยมล็อกมันต่างกัน ลักษณะการล็อกมันต่างกัน กดล็อกครับ ปึ๊บ กดล็อก กดล็อกเสร็จปุ๊บเนี่ย เปิดฝาครับ ชึบ เปิดข้างอย่างที่บอกนะครับ แต่เนื่องจากว่ามันเป็นปี๊บเปิดข้างนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย SHAD เขาจะให้ตัวกันหล่นมาด้วยแบบนี้นะครับ เป็นแผ่นพลาสติกชุดเนี่ยครับให้มาเลยจากโรงงาน ก็สามารถที่จะวางกระเป๋าวางของวางอะไรเข้าไปในนี้ได้ตัวในตัวอย่างตัวนี้ผมก็ใส่ของเข้าไปให้แบบนี้ นี่แหละฮะ มีสายรั้งฝาให้2ด้าน ปิดครับ ล็อกครับ เท่านี้เลยนะถือว่าใช้งานง่ายเลยนะ ถือว่าใช้งานง่าย ถ้ากรณีที่เราจะต้องเอาตัว rack ข้างปี๊บออกจาก rack ข้างนะครับ เปิดล็อกก่อน นะครับ แล้วก็ยกสลักขึ้นเอาไปด้านนี้ ยกสลักขึ้นเหมือนกับปี๊บบนเลยปึ๊บ เก็บสลักก่อนเก็บตัวชุดล็อกนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ ดึงสลัก แล้วยก จุดล็อกของ SHAD สำหรับปี๊บอลูมิเนียมเขาจะเรียกว่า 4P นะครับ 4P ก็คือ 1 2 3 4 ล็อก 4 จุด นะครับ ล็อก 4 จุด 4P ของเขา ตัว rack ลักษณะของ rack จะเป็นทรงนี้ครับ งานนี้เป็นงาน rack ของ Panther ทำตรงรุ่นให้กับ XADV นะ ที่สำคัญนะเข้ามาใกล้ งาน rack ของ Panther นะครับ เราทำให้ใช้ร่วมกันกับ rack ศูนย์โดยตรง โดยไม่ได้สอดใต้ rack ศูนย์ นะครับ มันทำให้ตัว rack อยู่ในตำแหน่งที่ปกตินะครับ แล้วก็ยึดตามตำแหน่งของเขาแบบนี้เลยครับ กันโคลงค้ำหลังให้เป็นลักษณะ แบบนี้นะครับ ถือเป็นดีไซน์ของ Panther เรานะครับ ทั้งนี้และทั้งนั้นแอบมีแถมในส่วนของตัว กาดกันไอเสียสำหรับคนร้อนให้นิดนึงด้วยนี่เลย จุดยึด แข็งแรงนะครับสำหรับ rack ข้างยึดขึ้นมาที่บริเวณเหนือพักเท้าคนซ้อนให้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัว rack ข้างตัวนี้ถือเป็น crash bar ในตัวเลยก็ว่าได้ เวลาใส่ก็ง่ายๆครับ เอาใส่ตัวเดือยเนี่ยให้เข้าก่อน เข้าล็อกปึ๊บ นะครับ วางตำแหน่งให้เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วกดล็อกเลย กดยกสลับนี้ขึ้นก่อนปึ๊บ นะครับ กดล็อก นะครับแล้วก็กดล็อกปุ๊บ เท่านี้แหละครับทุกครั้งต้องล็อกอยู่แล้ว นี่เรียบร้อย ยังครับกุญแจไปก่อนใส่ที่บนก่อน ที่บนครับใส่สลัก ชึบ ใส่ให้มันเข้าล็อกของเขา นะครับดึงสลักลงปึ๊บ นะครับเก็บสลัก ยกสลักตัวนี้ขึ้นก่อนครับปึ๊บแล้วเก็บมือจับ ออกแรงนิดนึงนี่ เราออกแรงกดตัวปี๊บให้มันอยู่กับปากเพื่อที่จะให้สลักมือจับตัวนี้ครับมันดีดตัวกลับแต่ถ้าเขาไม่ดีดตัวกลับก็ออกแรงช่วยเขานิดนึงก็ได้นะครับผมแต่ถ้าปึ๊บนี่ฮะ ให้เขาเข้าล็อกให้เรียบร้อยแล้วเอาตัวนี้ลง แล้วจึงจะล็อก จะได้ออกเดินทางได้ โอเคครบไหมก็
ครับ การหม้อน้ำ
การหม้อน้ำโอเคก็ถือว่าขาดไม่ได้สำหรับการหม้อน้ำมาติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ สนนราคาเข้าไปใกล้เข้าไปใกล้ เสียงมันดังสนนราคาเซตนี้ทั้งหมดทุกชิ้นนะครับเดี๋ยวใส่ไว้ให้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมถ้าดูใน YouTube อยู่นะครับเข้าไปกดดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในนั้นจะมีรายละเอียดสินค้าแต่ละชิ้นให้เลือกเลยนะครับผมถ้าดูใน Facebook ก็กดดูเพิ่มเติมนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมมีอะไรเดี๋ยวเราอัปเดตกันทีวันนี้ต้องไปก่อนสวัสดีครับ